ครับ มื้อนี้ก็เป็นการเดินหนังสือในกัณฑ์มัทรี หรือว่ากัณฑ์มัทที โดยที่เดินเป็นบางบทบางตอน โดยได้ยกเอาในหนังสือของพระครูรัตนพุทธิคุณ ซึ่งท่านแปลออกจากหนังสือใบลาน ในการที่เทศน์ทำนองเดินหนังสือ แต่ละจังหวัดก็สิแตกต่างกันโดยพอสังเขป อย่างเช่นอุบลก็สิไปเป็นประมาณว่าช้างเทียมแม่หรือโลมพลัดพราก ในขอนแก่นก็สิเป็นทำนองกาเต้นก้อนซะส่วนใหญ่ แต่กับผมเองนี่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษ ก็สิว่าทำนองที่เจ้าของเฮียนมา โดยที่ยกเป็นบางบทบางตอนในกัณฑ์ที่ 9 ให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ขาดตกบกพร่องจั่งใดก็ต้องขออภัย เพราะเป็นการอ่านหนังสือ บ่แม่นว่าท่องจำมาเนาะ เอวังวุตติ ในเมื่อถ้อยคำอันนั้น อันราชมัททีหากกล่าวแล้ว ส่วนดังมหาสัตว์เจ้าก็หากกล่าววจนะคดี มีประมาณเท่านั้นแล้ว ก็นั่งอยู่บ่ปากต้านจาลาจาง กำดอมราชมัททีต่อไปสักสิ่ง จวนตามเท่าตะวันล่วงภายพอง ทุ่งที่สองสาลาง หุ่งแจ้งมาวันใหม่ก็มีแล สามัททีส่วนดังราชมัททีก็ฮ้องไห้หามให้ไปมาแสวงหาลูกน้อย ให้โยมย่อยความไปมาว่า ดูราลูกฮักแม่ทั้งสอง แม่ก็ตั้งอยู่ในของอุปัฏฐากยังลูกแก้วและผัวขวัญ เลี้ยงทั้งวันและคืนเหมือนดังสามเณร อุปัฏฐากครูบาอาจารย์นั้นแลนา อันนี้แม่กองขอนเก่าเป็นชฎา นุ่งผ้าหนังเสืออันวิเศษ ทรงเพศเป็นราชินี มีพรหมจรรย์บ่ประมาท ขวนขวาย หาลูกไม้แล้วมาด้วยอันเป็นทุกข์สุดขนาด เหตุอันห่างเกือนเจ้าพี่น้องทั้งสองแม่ก็นำมายังภาคพามทอง ของสูงหวานทั้งขมิ้นอันเหลืองงาม เป็นเครื่องอาบทานลูกแก้วกิ่งสายใจสิ่งอันใด แม่กวางหามาได้แล้วแลนำมาสองเสน่หาเจ้าแม่ไปลี้อยู่แต่ที่ใดนี้จาม ข้าไหว้พระกษัตริย์ตัดสิรัศสีเจ้าตนเป็นเงาแห่งศาลา มหาราชเจ้าจงเสวยยังเหง้าบัวหัวใหญ่ น้ำมิ่มใส่เจือจานหมากกระจับหวานสุนทยิง เจ้ากู จงเรียกลูกแก้วกิ่งกินดอม จงให้ยังดอกบัวงามเลิศแล้ว แก่นลูกแก้วแก่นชาลีสีวรบุญ จงให้ดอกสมุทรบานงามแบ่งซอยแก่นางนาฏน้อยกันหา ม จงลำลิงดูยังสองเสน่หาแก่นไทย ทัดดอกไม้เกศเกศาฟ้อนไปมาตนองอาจ ยุวราญาติยายดิ่งนา ฟังเสียงคำแห่งนางกันหาน อ่านคำเข้ามาวิวรณ์วิวรณ์ ข้ามเกียงวอนเสียงกุมควรผีลมถึงขนาดวันนี้ข้าบ่เห็นลูกน้อยนาฏทั้งสองนี้จาม มาอย่างอันว่าเฮาเจ้าข้าทั้งสองอันชาวเมืองว่าหายจึงขับหนี มาบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าใหญ่ไผ่เขียว ทอดแต่วันผัว ทอดแต่ผัวเมียเดียวลูกน้อย ขวนขวายหาลูกไม้สู่กันกินก็ยังคอยมีสุขและทุกข์เสมอกัน ข้าไปหาหัวมันและลูกไม้ ว่าลูกไว้ให้พระบาทไทยหลังสา บัดนี้ก็มาเสียบุตตาทั้งคู่ไปลี้อยู่ที่ใดนี้จาม อาหังอันวางคานี้ น้อยที่ได้ดากำหาปานตีนเตียนแก่สมณพราหมณ์ผู้มีศีลแต่ปางก่อน เว้นหายพอนำมา พวงข้าจึงบ่เห็นบุตตาทั้งคู่ หนีไปลี้อยู่แต่ที่ใด นี้จา นายเมืองราชมัทรีฮ้องฮ่ำไห้ฮ่ำไห้ไปมาอยู่ดังนั้น ส่วนดังมหาสัตว์เจ้าก็บ่มีปากต้านเจรจา นางก็ว่าขานางก็ความไปแสวงหาลูกหักละทั้งสองอันด้วยอันแสงแห่งพระจันทร์วันเพ็ญเดือนอาย นางก็ไปส่องค้นหาทุกยอมหญ้าและภูผาก็บ่เห็นสองพิมพาเจ้าแม่ ลูกแต่ที่ใดมา เทลงคานว่าไม้ทั้งหลายมีปังการต่างๆ ก็ยังว่าปรากฏเห็น จักว่าเป็นสันใด พระจอมไตรเจ้าฟ้าสั่งมาเสียลูกหลานที่ทางใดนี้จาในอามกว้างเขต หานลูกแก้วเต้นไต่ตามกาลในสาอันใส สองดอกก้านกองบัวบาน เป็นสถานดันเพียงหาบอันข้าเจ้าพี่น้องเคยเล่นอยู่สุวรรณ ยังก็ยังว่าปรากฏเห็นมาดังเก่า ส่วนทางเจ้ากุมารพี่น้องบ่ปรากฏเห็นมาแก่ตามกุมแม่นี้จาม ทางในป่านดอกไม้ทั้งหลายมีประการต่างๆ อันเจ้าพี่น้องเคยเป็นก็ลอกองแก้มกิ่ง ดอกไม้เสียงพันนาย พันห้อยเป็นฐานพวงเพชรประดับเกศเกศา พวงพลาหมากไม้เจ้าเคยเก็บกองไว้เป็นมูล บัดนี้ไปลี้อยู่แทนที่ใดนี้จางยี่มีรูปาอันว่ารูปทั้งหลาย งนิ่ง รูปร่างชันสีงามไว้แผ่นลูกมาแล่นห้องเฮือน ลูกงัวเดินเทียมแม่ อันเจ้าพี่น้องเคยแก่เล่นสวน ก็ยังว่าปางกูดเห็นมา เตงกุมาลาอันว่ากุมารทั้งสอง ความบ่ปางกูดเห็นมานิจจา อันทานในกาละเมื่อนั้น ฝูงหมูเนื้อและนกทั้งหลาย เขา ก็พากันเต้นตื่นตกใจ ได้ยินเสียงไห้แห่งนางราชมัทรี พากันเล่นหนีขี้เขิน เสือเถื่อน เสือเถื่อนตื่นหิหุ่นหัสดีลิงบินบูนอากาศ ยาหายยังญาติอยู่เวหา ทินตะว่านางก็เห็นยังเนื้อ และนกทั้งหลายฝูงนั้นคือวางกันตาย และเนื้อน้อยหลายพองพลอยแม่นอินถ้วยอินนานและเยืองปาง นกเขาขวาบินวนกาเว้าวนดินดานห้องเฮหามหาการ ก็ยังว่าปรากฏเห็นมา เตียงกุมาลาส่วนดังเจ้ากุมารน้อย เห็นแม่มาอินดอยอ้อยอินยินดี บัดนี้ บัดนี้มาบ่เห็นลูกน้อยในแห่งหนใดนี้ จา เตสังกุณานว่านกทั้งหลายฝูงนี้คือว่านกหงส์บิน นกแอ่นนกเขียดแล่นลีลาตามคูหาเต้นยอยองอยู่กลางไพร นกยูงไกวหางแอ่นฟ้อน โยงปีกย้อนหางวุ้ง ส่วนว่าสองนกงามแก่นไทย แมวฮ้องไห้คานี้ หางอ้อมศาลาและท่าน้ำทุ่งเถื่อนถ้ำคูหาม ในป่านาดงกว้างไม้กว้างนาน้ำนาก็ยังบ่เห็นสองพิมพาเจ้าอ่อน สาสอนนาสูงงาม แม่นานางก็แสวงหาทุกแห่งก็บ่เห็นยังลูกฮักนั้นทั้งสองในสถานที่ใด นางก็ขึ้นมาไหว้พระฤาษีเจ้าไล่เล่า เทวาข้าไหว้มหาราชเจ้าอันไพและฟืนอันไฟและฟืน มหาราชเจ้าก็บ่ได้หาน้ำในทางก็บ่ได้ตัก เหตุสิ่งสันใดมหาสัตตเจ้าจึงนั่งโศกเศร้าเหงาอยู่ ดูเหมือนดังคนใบ้แต่เกิดมาและบ่ฮู้ปาก ข้าน้อยหากสนเทม บุญเว ในกาละเมื่อก่อนมีคำเคืองใจพาอังโอด ทุกข์ยากโศกก็หาเหตุวางข้า ได้เป็นเมียแต่น้อยๆ เป็นคอยกับสมภาร พราหมณ์ผู้บานจอมมิ่งเมียแก้วกิ่งกำตูน บัดนี้คำกังวลมีมาก มหาราชเจ้าละบ่มากปากตาน จาละจาดอมทุกแห่งหอมถึงขนาด บ่หากว่าจากมรณะตายไป ในไพรเขียวแก้วกูมหาราชเจ้าจักอยู่ตนเดียวกองขาแลม ในกาละเมื่อคำอันนี้ราชมัทรีหากกล่าวดังนั้น มหาสัตตะเจ้าก็บ่ปากต้านเจรจาดอมนางพญาสักสิ่ง นางจึงมีคำโศกเศร้าโศกามีตนดันสะบั้นสั่นสายไปมา เมื่อดังแม่ไก่อันหนไหวที่บ่อนตายดินดันเนื้อกิ่งสั่นไปมา นางจึงคว้างวานตาเดินไปในที่เก่า กำเข้าสู่อาศาลา เข้ามาหาพระกษัตริย์หลายเหล่ามีนาเศร้าเสียสีราชสมาธิ ราชสมาธิจึงกล่าวว่า ข้าไหว้สมเด็จมหาราชเจ้า ผู้ข้าจักบ่เห็นสองจอมธรรมองอาจลูกน้อยอาจเทียมตน คำกังวลมีมาผู้ข้าหากสนเท หลอนว่ามีสัตว์ตัวใดมาทำบาป คมคาบแก่ไปกินแล้วข้าลื่นสังกุณา อันว่านกทั้งหลาย อันอยู่ในไพรในเถื่อนบินละเลื่อนไปมา ทาลังการสองเสน่หาพี่น้อง เล่นแต่ห้องหิมพานต์มีหงส์หาญแหวตัวลาย ซ้ำตอนข้าไปกินแล้วอันจะลืม เอ วังวุตี ในเมื่อถ้อยคำอันนี้ราชมัททีหากกล่าวบอกข่าววันคำเครื่องแก่พราหมณ์บุญเนืองทุกเยือง จอมเตียงเจ้าผู้บานบ่มีคำปฏิสันถานต้านตอบบ่ปากต้านดอมเจ้ามัทที สักสิ่งนางจึงมีคำโศกเศร้าโศกาแสวงหาหลายเล่าขอแผ่นที่เก่าหลายที ว่าเวเขนาด้วยกำลังอันแฮงล้ำยิ่งเหมือนสิ่งดังลมสังขยานับหนทาง อ่านนางตันอื่นในอันคืนนั้นมีประมาณ 13 โยชน์ เท่ากับมนุษย์นั้น 5,200 ในเมื่อราตรีคืนรุ่งแสงอรุณพุ่งขึ้นมา นางมัททีหากให้ไหว้พระบาทไท้ผัวตูน หิวอยู่แจ้วแจ้ว หากลูกแก้วดิ้นดันตันใจ ฮ้องไห้ทำให้หุนสะอึกสะอื้นอ่อนโอยแฮง นางก็คืนมาขอพระจอมธรรมแพงหลายเล่า ถึงที่เก่าศาลา จึงถามว่า เทวังข้าไหว้ภูมิปิตาเจ้าบัดนี้ มาเสียลูกเต้าแห่งเฮาแต่ที่ใดนี้จา ฝูงหมู่อีกาในไพนาเถื่อนถ้ำก็มาฮ้องว่า ข้าหางการทารกาสองสันเนหาลูกแก้วตายหรือแล้วว่ายังนี้จาม ทารกาอันว่าเจ้าสองกุมารทั้งคู่ว่าสัตว์ตัวใดมาคาบเอาในขวางเขตประเทศ ท้องทั่วศาลาสองบุตรตาลูกหลาน ฮู้ว่าไปคูนอยู่ท่าแม่มารดา นมาแต่ป่า พากันขว้างเข้าดุงลงอันไปไกลเขต ประเทศห้องศาลานี้จากอิทธิมาทินสิงกสาร มหาทราชโฉมองค์อาทุงงาม ปะไคหานางก็เลิกขึ้นยังแขนทั้งสอง แล้วฮ้องไห้ดิ้นดัน ไปมาปฏินตะวาม นางก็ล้มเท้า เท้าหงายสลบตายในที่ทรงพระเนตรไกลเขตปัทธาแห่งพระบาทไทยผัวควรแห่งตนในกาลยามนั้นแล ก็เป็นอันว่า มีเสียงตกแน่ แล้วก็อ่านบ่ทันแน่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอ่านหนังสือเนาะครับ ต้องขออภัยสำหรับผู้ที่กดเข้ามาชมมาฟังในช่องยูทูบ ซึ่งทำนองนี้ก็มีเป็นบางจังหวัด หรือว่าเป็นบางวัดที่ยังคงรักษาไว้ในการเทศน์ใบลาน เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็ตัดออกเป็นเทศน์สามธรรมาสน์เบิด ก็เลยเฮ็ดให้คนบ่อยากเรียนในทำนองนี้ แล้วก็ในหนึ่งก็ จั่งอยู่วัดผมนี่ก็เริ่มเทศน์ตั้งแต่ตี 4 แห่เข้าพรก่อน ตี 5 ก็เริ่มเทศน์ ก็ไปจบอีหลีก็ 6 โมงแลง ก็สิมีการสักโก มีการโมทนา มีการอันนี้ ก็สิให้พระหมุนเวียนเปลี่ยนกันขึ้น มีเณรแหน่ มีพระแหน่ ตามสมมาพาควร เพราะฉะนั้นในนี้ขอฝากไว้ครับ นิดๆ หน่อยๆ ตัวผมก็บ่ได้เก่ง หรืออาตมาเองก็บ่ได้เก่ง แต่เพียงแต่ว่า อยากรักษาในการเดินหนังสือไว้ มาดแม่นว่าสิบ่คือขอนแก่นเพิ่น บ่คืออุบลเพิ่น อาจสิเป็นเคิ่งๆ กลางๆ แต่ว่าก็อยากรักษา ยังอยากคงไว้ ก็ขอขอบอกขอบใจ ขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามในช่องยูทูบ แล้วก็ผู้ใดกดสดับรับฟัง สำหรับบ่ถืกอกบ่ถืกใจไผนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ครับ คลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่ ก็มีคนขอในการฉลอง แต่ต้องเบิ่งก่อนนะครับว่าเวลามีบ่ ก็สิพยายามว่าให้ ขอบคุณครับ